โอ้ยหมดอย่างมาหลายแท้ ไปหดให้แน่ก็ได้
เนี่ย ไม่รู้ไก่หรือว่าหนู เมืองแดง แดงดีเด้ พอหน่วยนี่บ่ได้ติ หน่วยนี่กะ ศัตรูพืชรบกวนแล้ว เสีย บักแตงโมน้อยรุ่นสุดท้าย ชึบ อันนี้ยังบ่แก่เพิ่นว่า นี่ มือมันยังบ่ทันได้ มือมันยังบ่ทันได้เหลือง มือบ่ทันเหี่ยวก็เก็บไม่ได้นะ นี่ โอ้ ยังเขียวๆอยู่
เกี่ยวหญ้า เออก็มันยังย่างอยู่กับต้อน <laughs> อยู่เถียงน่ะ กับต้อนยังอยู่อยู่เถียงน่ะ โอ้โหย ถ้าเราสิเก็บหมดตัวถ้าเอารถปิกอัพมาปั่น เก็บไปใส่รถเป็นเหล้า เมี่ยงอื่น ขายน้อย
อีมุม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  มุม สิกินมือคนบ่ ฮะ กินมือคนบ่ มา มาไว้ มา เร็ว ใส่ว่ากินหญ้าบ่ทันเป็นลักกินหญ้าแล้ว ไปพุ่นไปเก็บบักแตงโมซอยพญาล้านพุ่นไป
มันถีบเอาแน่ล่ะมันเตะดีเห็น <laughs> นั่งใกล้ๆ
เตะตี้สิปาดซีดโลดแล้ว
ตีบตับก็ได้นั่น
กล้าบ่ ปาดซีนโลดเด้
ตับก็ได้
ปาดซีนโลดเด้ แม่เกี่ยวได้จักมื้อแล้วนี่
เกี่ยวว่าน
เอ้า มันคือป่งไวแท้ซั้นน่ะ ไส บ่โลน <laughs> ไหนเม็ดมะม่วงหิมพานต์ นี่คือเม็ดมันนะ อันนี้ อันนี้คือเม็ดมัน อันนี้คือหน่วยมัน เรากินมันตรงนี้ เรากินเม็ดมัน เขาเจ้ามารับซื้อโลละจักบาท
เจ้านี้ปีกายโลละสี่สิบอยู่ดิ
พู้น ปลูกบักม่วงหิมพานต์ยังไคกว่าข้าวอยู่เดะแม่ เดี๋ยวปีนี้สิกล้าให้แล้วก็สิเสียบยอดให้เลย สองปีเป็นหน่วย นี่ มันจะมี นาเรามีหน่วยสีแดงบ่แม่
อืมเขาอยู่จูเห็น หน่วยของเราพูดหน่วยลุมบนสระห้องเห็น
นี่
เห็น
มันสิมีสองระบบเนาะ มีระบบสีเหลืองกับสีแดงนะ อยู่นาเรา สี สีเหลืองนี่เขาว่ายอดมันสิเป็นยอดขาว เดี๋ยวเราไปพิสูจน์เบิ่งมันสิยอดขาวอีหลีบ่ เออ เป็นอย่างที่เขาว่าจริงๆแม่ ยอดมันเป็นสีขาว เขาเจ้าทางใต้เขาเจ้ากินกับน้ำพริกเดะ แต่ว่าบ้านเรากินอยู่บ่แม่
กินคือกันนั่น
อ้าว คือบ่เคยเห็นไผกินซั้นน่ะ
กับก้อยกับหยังเขาเจ้ากินพวกผู้ชายเขาเจ้ากิน
ทางใต้อะ เวลาตามร้านอาหารน่ะ เขาจะมีผักเคียงเยอะๆนะ ตอนที่ไปเที่ยวใต้น่ะ เวลาน้ำพงน้ำพริกเขา เขาก็จะมีเนี่ย แต่ว่าอันนี้ยอดแก่แล้วเด้อ เขากินยอดอ่อนมันนะจ๊ะ มีแมงวัน ถุงมือทำไมไม่ใส่ล่ะยาย?